นี่นะครับ เช้าวันนี้นะครับ ทุกคน ก่อนจะออกจากคอกนะครับ แม่งัว ลูกงัวของผม กินอาหารเสริม เพิ่มโปรตีน เพิ่มวิตามิน ด้วยรำข้าวนะครับ รำข้าววันนี้ผมผสมขี้เถ้าถ่าน เกลือ กากน้ำตาลนะครับ ทุกคนนะครับ ให้งัวกินนะครับ เทคนิคการเลี้ยงงัวนะครับ ไม่ต้องใช้หัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ งัวผมอยู่ได้อ้วนนะครับ ถึงจะบ่อ้วนเหมือนงัวคนอื่นเขา เหมือนงัวขุนนะครับ แต่ว่างัวผมไม่ผอม นี่ครับ เห็นบ่ครับ กินดีมากเลย ผมให้งัวผมกินแบบนี้ทุกๆ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก่อนออกจากคอกนะครับ เนี่ย ไม่ขาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ ชาโลเล่ผม โอ้ เห็บ คนนะ โอ้ มีตัวใหญ่ๆ นะครับ ชาโลเล่นี่สำคัญคือเห็บเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็บหลายครับ เพราะว่ามันมีไขมันมันสูงนะครับ ไขมันมันสูง บาดทีนี้กลิ่นงัวนี่มันแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เห็บเลยชอบ แล้วขนมันก็หลายหนานะครับ ชาโลเล่นี่ครับ ส่วนมากมันจะเกาะอยู่ตามคอนะครับ นี่ ตามคอตามนี่มันดีๆ พี่น้องเอ้ย เห็บนี่ครับ มันบ่อยากให้จับนะครับ นี่ นี่ นะครับ ผมก็จะปล่อยงัวออกจากคอกแล้วพี่น้องแล้วทีนี้นะครับ ตอนนี้งัวผมออกจากคอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมเอาไม้กั้นไว้ครับ กันงัวน้อยออก งัวตัวนี้นะครับ กระโดดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ไม่เหมือนชาโลเล่ ชาโลเล่นี่โดดสูงนะครับ ไป นี่ครับ ก่อนจะออกจากคอกนะครับ ต้องไปกินน้ำซะก่อน นี่ถุงพาย ใส่เชือกงัวแล้ว รักนะครับ รักตอกนี่ ตัวนี้กินน้ำดีนะครับ ไป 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 นี่ครับ ต้องเอาตัวนี้ไปก่อน เอาซาโลเล่นำหน้า ส่วนตัวน้อยกับลูกมันนำหลัง ส่วนตัวนี้ครับ นี่ คาบเชือก ไป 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 ก็จะเอามันไปผูกไว้พู้นนะครับพี่น้อง พู้น ต้นไม้สองต้นนะครับ หรือว่าแถวนี้ครับ แถวนี้หญ้าก็หลาย กำลังปงใหม่นะครับ พวกหญ้าสั้นๆ นี่คือสถานที่เลี้ยงงัวของผมนะครับ ที่เก่าที่เดิม นี่ งัวน้อยผมเริ่มกินหญ้าแล้วเด้อครับ พู้นนะครับ เห็นบ่ครับ เริ่มกัดหญ้าสีเขียวแล้ว นี่ครับ เบิ่งมันกินหญ้าพี่น้องเอ้ย งัวน้อย ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะผูกไว้พู้นพี่น้อง ฝั่งพู้นนะครับ ไป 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 เดินไป นี่คือสถานที่ผมเลี้ยงงัวของผมประจำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็จะผูกไว้แถวนี้นะครับ นี่ครับ เช้าวันนี้งัวของผมก็ผูกไว้แถวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงงัวแบบบ่ต้องให้มันยุ่งยาก ผูกไว้แบบนี้ก็เอาเวลาไปทำงานปกตินะครับพี่น้องเอ้ย ผมมีงานประจำนะครับ แบ่งเวลาไปทำงาน งัวน้อยของผมนะครับ หมาจะกัดมันพี่น้องเอ้ย ต้องไล่ระวังนะครับ มันชอบหยอกล้อเด้อพี่น้องนะ นี่ครับ งัวน้อยของผม นี่จับหัวมัน ตัวอ้วนนะครับ โอ้ ขากำลังออกเนื้อขา นี่ครับ กินหญ้าพี่น้องเอ้ย นี่เริ่มกัดกินปลายหญ้าแล้ว เห็นบ่ครับ เริ่มกินหญ้าเก่งแล้ว